อาหังอันว่าเรา จุตาเคลื่อนแล้ว ตะโต อัตตภาวโตจากอัตภาพนี้อิธานิในการนี้ ละพยังพึงได้ขาทิตุงเพื่ออันเขียวกินตังซึ่งเจ้าสปุตตกังผู้เป็นไปกับด้วยลูกน้อยอิติดังนี้ จุตาเคลื่อนแล้วตะโตอัตภาวโตจากอัตภาพนั้นนิปติบังเกิดแล้วทีปินีเป็นแม่เสือหุตวาเป็น อิตราปิมัชชารีอันว่านางแมวแม่นอกนี้ นิปติบังเกิดแล้วมิคีเป็นแม่เนื้อหุตวาเป็น ทีปนีอันว่าแม่เสืออาคันตวามาแล้ว ขาที่เขียวกินแล้วปุตเกซึ่งลูกน้อยทั้งหลายวาเรสิ้นวาระทั้งหลายแต่โยสาม ตัสสามิคิยาวิชาตะวิชาตากาเล ในการแห่งแม่เนื้อนั้นคลอดแล้วคลอดแล้ว มิคีอันว่าแม่เนื้อ กตวากระทำแล้วปัทนังซึ่งความปรารถนา มรณกาเลในการเป็นที่ตายว่า ปุตตาอันว่าลูกทั้งหลาย เมของเราอิมายะ ทีปินิยา อันแม่เสือนี้ขาทิตาเขียวกินแล้วติขตุงสามครั้ง ทีปินีอันว่าแม่เสือขาทิสติจักเขียวกินมังปิแม้ซึ่งเราอิธานิในการนี้ อาหังอันว่าเราขึ้นอาหังมาเป็นประธานตัวหนึ่งนะครับ จุตาเคลื่อนแล้วตะโตอิโต อัตตะภาวะโตจากอัตภาพนี้ อิธานิในการนี้ ละพยังพึงได้ขาที่ตรงเพื่ออันเขียวกินเอตังทีปินิงซึ่งแม่เสือเหลืองนั่นสัพพุตกังผู้เป็นไปกับด้วยลูกน้อย อิติดังนี้